นายไชยา พรหมา รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง เป็นประธานเปิดงานเสวนาการสร้างคอนเทนต์ เน้นตัวตน คนโซเชียล จัดโดยนักศึกษาป.โท สาขาการพัฒนาธุรกิจและทุนมนุษย์ รุ่นที่ หก โดยมี “ทับทิม อัญรินทร์” นำทีมคู่จิ้นชื่อดัง วรายุ เตชินท์ พร้อมผู้ประกาศข่าวและบรรณาธิการชื่อดังร่วมแชร์ประสบการณ์การสร้างคอนเทนต์บนโลกออนไลน์ เน้นพัฒนาตัวตน เสริมพลัง Personal Branding และต่อยอดสู่อาชีพและธุรกิจในยุคดิจิทัล
วันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางมหาลัย ได้จัดกิจกรรม ให้ความรู้กับนักศึกษานะครับ โดยเฉพาะในยุคใหม่ที่ จะต้องใช้ การสื่อสาร ทางโซเชียลแล้วก็ ในเรื่องของโลกโซเชียลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคธุรกิจ แม้แต่ภาคการเมืองเองเนี่ยก็ปฏิเสธเรื่องนี้ไม่ได้นะครับว่า ในยุคสมัยของสังคมที่เปลี่ยนไปเนี่ยเราต้อง เราต้องสามารถเข้าถึง กลุ่มเป้าหมายให้ได้นะครับ แน่นอนครับว่าวันนี้นักศึกษาเนี่ยผมคิดว่าก็มีความหลากหลายอาจจะอาจจะหลาย อาจจะหลายส่วนจากภาคส่วนด้วยกันนะครับที่ที่อยากจะเข้ามาเพราะว่า ในส่วนของการเมืองเนี่ยที่ผมมารับผิดชอบตรงนี้เนี่ยกลุ่มเป้าหมายเนี่ยก็เหมือนกับเหมือนกับแบรนด์สินค้าเราตอนนี้เราจะเราจะเอาตัวเราเนี่ยไปถึงกลุ่มเป้าหมายให้ได้ นักศึกษาก็เหมือนกันวันนี้จากคณะต่างๆเนี่ยนะครับในการที่จะสื่อ สื่อสื่อตัวเองสื่อผลิตภัณฑ์ตัวเองไปสู่กลุ่มเป้าหมายก็คือลูกค้าเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจหรือภาคการเมืองเนี่ย เราก็ต้องใช้ความทันสมัยของ ของของของโซเชียลยุคใหม่เนี่ยในการที่จะเข้าถึงให้ได้นะครับนั่นก็คือ ถ้าเราเข้าถึงได้เร็วเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ยนั่นก็คือการ การการชนะคู่แข่งนะฮะ
เรียนถามท่านรองประธานสภาหน่อยนะฮะว่าสสในสภาทุกวันนี้เนี่ยมีความจำเป็นจะต้องก้าวทันโลกโซเชียลไหมครับ
โอ้ อันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องจะต้องปรับตัวให้ได้นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยสังคมของคนรุ่นใหม่เนี่ยเขามีความมีความรวดเร็วและเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายให้ได้ จะเห็นได้ว่า นักการเมืองที่มีชื่อเสียงหลายคนนะครับที่ ที่หลายๆสมัยเนี่ยแล้วก็อาจจะพลาดการเลือกตั้งไปเนี่ยไม่ใช่เรื่องอื่นนะครับ เป็นเรื่องที่ยังไม่สามารถที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายซึ่งถือว่าเป็น voter รุ่นใหม่ๆได้ ถ้าหากว่าเราเราปรับตัวเอาการเมืองมาปรับตัวเพื่อที่จะสื่อสาร ตัวเองสื่อสารนโยบายสื่อสารของพรรคเนี่ยไปสู่กลุ่มเป้าหมายใหม่ๆเนี่ยก็ต้องอาศัยอาศัยของของโลกโซเชียลเพราะนั้นเนี่ยต้องต้องวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายให้ได้ไม่งั้นแล้วเนี่ยเราก็จะถือว่าเป็นคนตกยุคนักการเมืองก็เหมือนกัน นะครับเราต้องเอาชนะกับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นประชาชนคนรุ่นใหม่ให้ได้นะครับ
ครับก็การจัดงานในวันนี้นะครับก็เป็นจัดโดยคณะนักศึกษาระดับปริญญาโทสาขา พัฒนาธุรกิจและทุนมนุษย์นะครับโดยหัวข้อที่จัดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ โซเชียลมีเดียนะการขายสินค้าของธุรกิจต่างๆนะครับซึ่งก็จะเรียนว่าปัจจุบันเนี่ยธุรกิจการค้าแม้แต่ขนาดเล็ก เอส เอ็ม อี หรือ โอ ท็อป ต่างๆเนี่ย การขายในโลกโซเชียลเนี่ยนะหรือทางออนไลน์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆการสัมมนาในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการให้ความรู้กับธุรกิจ เอส เอ็ม อี โอ ท็อป ต่างๆว่าทำอย่างไรถึงจะให้สินค้าของตนเองเนี่ยเป็นที่รู้จักในตลาดทำยังไงสินค้าถึงจะขายได้นะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เรื่องอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆที่มาแนะนำสินค้าต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นก็เชื่อมั่นว่าการจัดสัมมนาโดยนักศึกษาปริญญาโทมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์จะให้ความรู้กับผู้ประกอบการต่างๆได้นำความรู้ไปใช้ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ทำการตลาดทางออนไลน์ต่อไปครับ ใช่ครับวันนี้เนี่ยเราโชคดีมากๆได้วิทยากรที่เรียกว่าเป็นมืออาชีพนะฮะจากทั้ง Workpoint แล้วก็จากสถานีโทรทัศน์อื่นๆด้วยนะมาให้ความรู้ว่าการจะให้ความรู้หรือโฆษณาขายของทางออนไลน์เนี่ยจะต้องมีหลักการยังไงบ้างต้องทำยังไงบ้างถึงจะให้สินค้าเนี่ยเป็นที่รู้จักของผู้ซื้อทำไงผู้ซื้อถึงจะ ชอบสินค้าเราถึงจะสั่งซื้อต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ
ในเรื่องของ เขาเรียกอะไร speaker อย่างผมอย่างคุณหยกนะครับซึ่งก็มาจาก Workpoint เนี่ยแน่นอนฮะในโลกยุคใหม่เนี่ยมันอย่างที่ท่านรองประธานสภาเนี่ยพูดได้ถูกต้องแล้วนะครับเราจะต้องก้าวให้ทัน โลกสมัยใหม่ในโลกโซเชียลเนี่ยนะครับซึ่งโลกโซเชียลเนี่ยมันพัฒนาไปทุกวินาทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะวันนี้จึงเป็นโอกาสดีของท่านผู้ชมนะครับที่จะมารับทราบบอกว่าในโลกโซเชียลปัจจุบันนี้มันจะมาเอื้อต่อชีวิตของเรามันจะต้องมาเอื้อต่อธุรกิจของเรานะครับให้มันอยู่รอดและก็ที่สำคัญเนี่ยให้มันอยู่ได้ในโลกทุกวันนี้ได้อย่างไรครับผม
ครับก็อยากจะเชิญชวนเข้าร่วมการสัมมนาในครั้งนี้นะครับถือว่าได้ได้ได้เกิดประโยชน์กันสูงสุดเลย ไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจทางด้านไหนนะครับเพราะว่าแม้กระทั่งประชาชนทั่วไปซึ่งอาจจะยังไม่คิดที่จะทำธุรกิจเนี่ยถ้าหากว่าได้มารับฟังการสัมมนาในครั้งนี้เนี่ยอาจจะเกิดไอเดียใหม่ๆขึ้นมาผมคิดว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์สามารถต่อยอดทางธุรกิจแล้วก็ทำให้ สร้าง เอส เอ็ม อี สร้างคนรุ่นใหม่ผู้ประกอบการยุคใหม่ขึ้นมา ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของประเทศนะครับก็ก็ เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมครับต้องขอบคุณทางมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะครับที่เป็นเป็นเป็นงานที่คิดที่เริ่มสร้างสรรค์ในการที่จะให้สิ่งดีๆให้กับเยาวชนและก็ให้กับสังคมครับ
ใช่ค่ะวันนี้มาในบทบาทของวิทยากรนะคะให้กับทางมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพนะคะซึ่งต้องบอกว่าดีใจมากๆนะคะที่แบบได้รับเกียรตินี้แล้วก็วันนี้ข้างในแบบคนคนฟังเยอะมาก <laughs> โอ้จริงๆต้องบอกว่าหัวข้อวันนี้ทีมอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นแบบ expert ด้านนี้นะแต่ว่าวันนี้ตั้งใจว่าเราอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในในสิ่งที่เราแบบผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะทั้งหมดเลยทั้งในเรื่องของหน้าที่การงานของเราด้วยผนวกกับสื่อโซเชียลต่างๆที่มันมีบทบาท มากๆในยุคนี้อะค่ะ คิดว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะเป็นแบบว่าสาวโซเชียลหนุ่มโซเชียลกันหมดแล้วนะ เพราะว่าเราก้าวเข้าสู่ยุคแบบว่าโซเชียลมีเดียแบบเต็มตัวแล้วนะคะ ใครไม่มีโซเชียลตอนนี้ถือว่าแบบเดี๋ยวจะตกยุคเอา คิดค่ะต้องบอกว่าคิดนะ เพราะว่าการที่แบบหนึ่งคือเราอยู่ในฐานะที่เราเป็นนักแสดงด้วยใช่ไหมคะเป็นเป็นคนของประชาชนอะไรเงี้ยไม่ว่าเราจะทำอะไรออกไปในในพื้นที่สาธารณะอะไม่ว่าจะเป็นแบบในชีวิตจริง หรือว่าในโลกเสมือนจริง อย่างสื่อโซเชียลอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องผ่านกระบวนการคิดหลายอย่างเหมือนกันค่ะวิเคราะห์ถึงเรื่องแบบความเหมาะสมหรือเปล่า หรือว่าผลกระทบที่จะตามมาอะไรเงี้ยเราค่อนข้างที่จะคำนึงเยอะเหมือนกันนะคะบอกว่าหลักๆนะคะ ตอนแรกเนี่ยมันเริ่มมาจากที่ทีมใช้สื่อโซเชียลในการที่จะติดต่อสื่อสารกับแฟนคลับ เพราะว่ามันเป็นช่องทางที่ทำให้ทุกคนเข้าถึงเราได้ง่ายใช่ไหมคะแล้วก็สะดวกมากๆด้วยกับอีกตอนนี้ถือว่าเอ่อพอเราเข้าสู่แบบยุคโซเชียลมีเดียเต็มตัว ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นอีกหนึ่งสื่อของทีมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ การทำเป็นแบบเป็น marketing ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เอ่อมันถูกปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย แล้วก็ตอนนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้ด้วย ในเรื่องของคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงต้องบอกว่ามัน มันมีสองทางนะ มันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีในเรื่องของแบบการใช้สื่อโซเชียลอะนะคะ แต่ว่าหลักๆแล้วพื้นฐานแล้วอะมันอยู่ที่จิตใต้สำนึกของเราทุกคนเลย คือเราทุกคนอะต้องต้องคำนึงแล้วก็มีสติอยู่ตลอดเวลาในการใช้สื่อโซเชียลว่าเราควรจะใช้ยังไงให้มันแบบเหมาะสมหรือหรือไม่เหมาะสมหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเราควรที่จะรู้ตัวเองแล้วก็ผ่านกระบวนการคิด คัดกรองอะไรต่างๆ ก่อนที่จะออกมาเป็นหนึ่งคอนเทนต์เนี่ยหลักๆเลยคืออยากให้ทุกคนแบบว่ามีมีสติในการใช้โซเชียลทุกอย่าง เพราะว่ามันสามารถเป็นเครื่องมือที่สร้างประโยชน์ให้กับเราได้ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่ทำร้ายเราได้เหมือนกันค่ะ